ท่านประธานครับผมคงพูดไม่ผิดนัก ถ้าจะบอกว่าการระบาดของโควิดรอบนี้ไม่ใช่ความผิดของประชาชนแต่เกิดจากการที่การ์ดของรัฐบาลตก ที่บริหารจัดการโรคระบาดผิดพลาดปล่อยปละละเลยให้เกิดความเสี่ยงต่อการ ระบาดของโรคหลายครั้ง ถ้าเรายังจำกันได้นะครับเมื่อต้นเดือนกันยายนปีที่แล้วจังหวัดภูเก็ตได้มีการ รับทราบข้อมูลในหมู่ของพี่น้องประชาชนว่ามีนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสจำนวน4รายได้เดินทางเข้ามาในจังหวัดภูเก็ตโดยเครื่องบินส่วนตัวตั้งแต่วันที่14สิงหาคม 2563 ซึ่งขณะนั้นจังหวัดภูเก็ตนะครับยังไม่มีการประกาศเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติประชาชนและผู้ประกอบการก็ยังไม่ทราบว่าจะมีการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติหรือมีการทดลองให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาในประเทศ หลังจากที่มีข่าวหลุดออกมาว่ามีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางมาโดยวิธีการพิเศษในจังหวัดภูเก็ตครั้งนั้น ก็ปรากฏว่าได้สร้างความตื่นตระหนกนะครับให้แก่พี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากเพราะไม่มีการแจ้งให้ประชาชนทราบล่วงหน้าภาคธุรกิจท่องเที่ยวของภูเก็ตที่ในเวลานั้นกำลังจะฟื้นก็กลับซบเซาลงอีกครั้งหนึ่ง ท่านประธานครับเหตุการณ์นี้ได้ชี้ให้เห็นว่าก่อนหน้าที่เราจะเกิดการระบาดรอบที่2มาตรการของรัฐบาลละหลวมเพียงใด และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นก็ไม่ใช่ครั้งเดียวที่รัฐบาลการ์ดตกสร้างความเสี่ยงในการนำโควิดเข้าประเทศมาจากภายนอก ถ้าเรายังจำกันได้ช่วงเวลาก่อนหน้านั้นก็มีการปล่อยให้แขก VIP ของรัฐบาลเดินทางเข้ามาประเทศโดยไม่ต้องกักตัวเหมือนประชาชนปกติ ทำให้เศรษฐกิจในพื้นที่ที่ผู้ติดเชื้อสัมผัสพังพินาศแต่ครั้งนั้นก็นับว่ายังโชคดีที่ไม่มีการแพร่ระบาดแต่อย่างใด ต่อมารัฐบาลก็ปล่อยให้มีเที่ยวบิน VIP พิเศษแบบนี้อีกเข้ามาในจังหวัดภูเก็ตโดยไม่มีแผนหรือมาตรการรองรับไม่มีการแจ้งให้ประชาชนได้ทราบล่วงหน้า ก็นับว่าเป็นความโชคดีของพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตอีกครั้งที่ไม่มีการแพร่ระบาดจากความหละหลวมของรัฐบาล แต่เราก็ทราบกันดีครับท่านประธานว่าต่อมา เราไม่โชคดี เหมือนครั้งก่อนๆเราทุกคนรู้ดีว่ารัฐบาลภายใต้การบริหารของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ว่าจะโดยรับรู้หรือไม่รับรู้ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่ ท่านได้ปล่อยปละละเลยให้มีอิทธิพลเถื่อนและธุรกิจสีเทาเกิดขึ้นทุกหย่อมย่าทั้งการนำเข้าแรงงานข้ามชาติผิดกฎหมายการพนันยาเสพติด ซึ่งนั่นเป็นที่มาของการระบาดโควิดรอบใหม่ที่รัฐบาลต้องรับผิดชอบ